Be happier, you to be happier. Where are you now? Lately, I've been, I've been thinking. I want you to be happier. I want you to be happier. When the morning comes.
นี่นะครับ วันนี้จะรีวิว จี เอ็กซ์ จี เอ็กซ์ พันนะครับ เค เก้า นะ ปี ศูนย์เก้า สพงคันนี้อ่ะ สภาพโดยรวมนะครับ ชุดสีก็ใสนะครับ อ่ะยางสลิกหน้าหลังนะครับ ดอกเหลือนะ ใช้งานได้นะ สภาพโดยรวมนะ ชุดสีสวยนะ ไม่มีรอยล้มมานะครับ อ่า แรงนะครับคันนี้บอกตรง อ่า สวยนะครับ อ่า เราดู ก็จะมีคาร์บอนตรงถังนะครับ ก็มีของแต่งบ้างนะครับ นะ อ่า เราฟังเสียงกันนะครับ เราต้องกดสวิตช์ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวนะแล้วก็สตาร์ท สตาร์ทติดง่ายนะครับ รอบไม่สวิงนะ รอบนิ่ง เครื่องดีเลยแหละ รอบโหดมากเลยนะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ ก็โอเคนะ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย แรงไม่ถึงสามร้อยเมื่อคืนนะ เออ ก็จะมีชิวแต่งนะครับ นี่สวย เออ